การตีแผ่ความจริงโน้นนั่นนี่ก็เป็นปกติทางการเมือง การเมืองเป็นเรื่องความเห็นต่างของประชาชนที่มีความชื่นชอบ ชื่นชม และก็มีอุดมการณ์อุดมคติทางการเมืองตรงกันก็ชอบกันไป ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือธนพัฒน์ศิริธราสินวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามผมผ่านทางช่อง Facebook และก็ YouTube ที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศแน่นอนครับวันนี้หลายคนก็เฝ้ารอในการ ติดตามนะการอภิปรายไม่ไว้วางใจ สองสาม วันที่ผ่านมา ก็ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีการตีแผ่ความจริงโน้นนั่นนี่ก็เป็นปกติทางการเมือง การเมืองเป็นเรื่องความเห็นต่างของประชาชนที่มีความชื่นชอบชื่นชมและก็มีอุดมการณ์อุดมคติทางการเมืองตรงกันก็ชอบกันไป ก็มีพรรคการเมืองหลายพรรคมีหลายกลุ่มก็เป็นเรื่องดีแน่นอนครับ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีการอภิปรายนำเสนอข้อมูลหลักฐานต่างๆเป็นกรณีที่ฝ่ายค้านนะครับซึ่งอยู่ฝั่งนิติบัญญัติเอาข้อมูลที่สอบปัญหาทุจริตหรือประพฤติมิชอบของฝ่ายบริหารก็คือคณะรัฐมนตรีออกมา ประจานอภิปรายผ่านสภาผู้แทนราษฎรก็คือมาบอกกล่าวประชาชนนั่นแหละครับแต่ว่าผ่านตัวแทนประชาชนก็คือผู้แทนประชาชนก็คือสส แน่นอนครับวันนี้ก็จะมีการลงประชามติ ลงมติไม่ให้ใบมตินะครับ การอภิปรายที่ผ่านมาว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไว้วางใจหรือไม่วางใจกับรัฐมนตรีคนใดก็เป็นปกตินะครับวันนี้หลายคนก็ออกมาด่าทอต่อว่าคนไทยด้วยกัน ผมเรียนพี่น้องเลยว่าจะเป็นพรรคการเมืองพรรคเล็กพรรคใหญ่หรือคนที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งก็คือคนไทยด้วยกัน เรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แน่นอนครับถ้าคุณอยากเป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจทางการเมืองคุณต้องทำดีนะครับเพราะว่าเขาให้พี่น้องประชาชนนี่เป็นคนเลือก ในการที่จะเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่ไม่ใช่ว่าอยากเป็นใหญ่เป็นโตแล้วใช้เงิน นะมาฟาดหัวมารังแกไม่ได้ ก็วันนี้ก็จะเห็นนะผมบอกเลยว่าผมเป็น ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาสามปีแล้ว ก็ปีสุดท้ายนะฮะช่วงนี้ก็ให้ความรู้ด้านกฎหมายกับสส มันก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขาในการที่เขาจะโหวต ให้ความไว้วางใจใคร ในรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายสิบเอ็ดคน ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยเพียงแต่บอกให้ความเห็นด้านกฎหมายก็ดูแลงานด้านกฎหมายให้ ในงานของพรรคในกรณีมีปัญหาด้านกฎหมายผมก็ดูแล ผมก็ได้รับเกียรติอันสูงสุดนะครับถือว่าตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น ก็เป็นบุคคลที่สสคัดกรองแล้ว คือเสนอชื่อไปยังรัฐสภา คือให้ทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนั้นพิจารณาแต่งตั้งก็ถือว่าเป็นข้าราชการของรัฐนะครับเพราะว่ากินเงินเดือนของรัฐเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าที่รัฐ แล้วก็ทำหน้าที่ งานตามที่สสมอบหมาย ก็ให้คำแนะนำพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทย เงินเดือนไม่เยอะหรอกครับ สองหมื่นสี่พัน บาท แต่ผมก็ทำหน้าที่ของผมมันเต็มความสามารถให้ความรู้ด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชน อาศัยว่าการให้ความรู้นั้นคือการทำบุญ เรามีความสุขในการให้ความรู้กับประชาชนนะฮะส่วนใครที่เป็นตำแหน่งเหมือนผมเนี่ยที่มีอยู่ในสภาเนี่ยนะครับ ของสสนี่ก็ห้าร้อยคน และของสวอีกสองร้อยห้าสิบคน จะทำหน้าที่เหมือนผมหรือไม่เป็นเรื่องของคุณ ผมไม่สนใจนะผมทำหน้าที่คือไม่อยากให้ตัวเองนั้นเป็นภาระของสังคม ไม่อยากให้หน้าที่ตัวเองนั้น นะครับ เอามากินเงินเดือนประชาชนโดยที่ไม่ทำหน้าที่ ผมก็ให้ความรู้นะเงินเดือนที่ผมได้มา ผมก็ส่วนมากก็ไปใช้จ่ายในงานศพนะครับ วันนี้ก็สั่งพวงหรีดงานศพ ให้กับ ผู้เสียชีวิตในพื้นที่ในจังหวัดต่างๆที่ผมดูแลอยู่ นะก็เป็นกรณีการทำบุญเป็นในตัว ส่วนอาชีพอื่นก็ทำหน้าที่ฝ่ายกฎหมายค้าขายอย่างอื่นก็พออยู่ได้ ไม่ร่ำรวยอะไร แต่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ ผมบอกเลยว่าชีวิตผมเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้แทนประชาชน ที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่เฉพาะเป็นที่ปรึกษากฎหมาย เป็นผู้ช่วยดูแลงานสสเป็นผู้ชำนาญการ จนมาสูงสุดนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งใหญ่ที่สุดรองจากสสนะครับ ก็เป็นตำแหน่งระดับ สี่เก้า นะถ้าเป็นข้าราชการนะครับ ก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ ดีที่สุด ใครที่รับเดือดร้อน ผมก็ให้คำแนะนำส่วนมากคนที่มาพบผมและก็เจอตัวจริงผมก็เข้าใจผมว่าผมเป็นคนยังไง ตรงไปตรงมา ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง เพราะเรามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีของประเทศไทย สำหรับคนนักการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกลุ่มพรรคเล็ก นะมีโน่นนั่นนี่ที่มีกระแสข่าวผมบอกว่าเป็นเรื่องปลอมทั้งนั้นนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะนะฮะทุกคนเนี่ยเป็นนักการเมืองผมบอกว่ามีแผลทั้งนั้น คือส่วนมากจะเป็นนักการเมืองที่ดีแล้วไม่ทำผิดกฎหมายเลยหายากครับ หายาก คือผมก็มีข้อมูลเด็ด ของแต่ละคนที่เป็นสส และว่าที่ผู้สมัครสสที่กระทำผิดกฎหมาย และบางคนที่เป็นสสอดีตรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องอยู่ปปชก็เยอะ เจ็ดแปด เรื่องนะฮะก็พร้อมชี้มูลความผิด และบางคนนะฮะแจ้ง บัญชีสินเป็นเท็จก็มีเยอะแยะ แต่ผมเนี่ยคือว่าพยายามที่จะทำอะไรก็ตามให้โปร่งใสที่สุด นะก็พยายามบอกน้องๆสสที่อยู่ในกลุ่มนะที่ผมเป็นที่ปรึกษาให้ให้พยายามทำตัวให้เหมาะสม และก็ทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุด ให้ประชาชนนั้นศรัทธาและก็เลือกเข้ามาเป็นสสอีก อนาคตไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าจะได้กลับเข้ามาหรือไม่ แต่ในระหว่างที่ทำหน้าที่ ผู้แทนประชาชนเนี่ยก็ทำให้ เต็มที่เต็มความสามารถนะฮะผลักดันงบประมาณโครงการต่างๆลงพื้นที่ตัวเอง สำหรับคนที่วิ่งเต้นนะฮะโน่นนั่นนี่มันก็มี การเมืองไม่ได้ผลประโยชน์นะครับพี่น้องประชาชนครับ จะบอกว่าการเมืองเนี่ยไม่สกปรกไม่ใช่สกปรกทุกตารางนิ้วหรอกครับห้ำหั่นกันแทงกันใส่ร้ายป้ายสีกัน แต่ผมก็ต้องปกป้องทีมงานผม ผมเป็นนักเลงพอ คือนักเลงหมายความว่าคนตรงไปตรงมาใจถึงพึ่งได้ จะมองว่าความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน มันไม่ได้วัดคุณค่าของความเป็นคนนะครับ คุณวันนี้คุณจะมีเงินในบัญชีเนี่ยนะครับแจ้งบัญชีทรัพย์สินของปปชไปเป็นพันล้านเงินพันล้านไม่ได้ประโยชน์กับผมนะครับ และเงินพันล้านไม่ได้มีประโยชน์กับประชาชนนะครับถ้าหากการทำของคุณนั้นไร้ซึ่งอะไรครับความเป็นมนุษย์ที่มีใจสูง ผมบอกเลยว่าการแสดงออกวาทกรรมคำพูดต่างๆนั้นจะเป็นบอกถึงนิสัยใจคน นะและกาลเวลาจะพิสูจน์ว่าคุณนั้นเป็นทองแท้หรือว่าทองปลอม นะฮะทองแท้หมายความว่าเป็นคนดีจริงไหมเป็นคนที่ประชาชนคุณเลือกไหมนะครับคนหลายๆคนเป็นคนดีในสังคมเนี่ยแต่เขาไม่มายุ่งกับการเมืองเพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าการเมืองมันสกปรก การเมืองมันใส่ร้ายป้ายสี มันเป็นเรื่องจริงนะ คนที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญ มากกว่านักการเมืองในประเทศไทยที่มีแค่ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยเยอะมาก แต่เขาไม่มายุ่งเป็นนักธุรกิจก็ทำไป แต่อย่างหนึ่งเราเป็นนักการเมืองเราก็มีจุดยืนนะการทำหน้าที่ของนักการเมืองนั้นผมบอกเลยว่าก็เป็นผู้แทนประชาชนเข้ามาก็แสวงหาประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ จริงๆครับ เราพูดตรงๆเลยว่าเราอย่าไปเสแสร้งอย่าไปสร้าง ภาพว่าตัวเองเป็นคนดีเลยนักการเมืองก็ที่พูดในสภาแล้วคนเดินผ่าน กันไปมาก็เลวไม่ต่างกันหรอกครับมีข้อดีและข้อเสียเอาง่ายๆอย่าว่าเลวเลยครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนก็พยายามดูคนที่เลวน้อยที่สุดเลือกเข้ามาเป็นตัวแทน หรือพี่น้องประชาชนจะเป็นเองก็มาลงสมัครรับเลือกตั้ง ให้พี่น้องประชาชนเลือกนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันต้องใช้เงินแน่นอนครับการเมืองต้องใช้เงิน เงินใช้จ่ายในการที่จะ จูงใจประชาชนโดยการเสียสละ ต้องทำตัวเป็นผู้เสียสละ แต่มันก็มีประชาชนที่หลงไหลนะฮะไม่ต้องจ่ายเงินแต่หลงไหลตัวบุคคลไม่จ่ายเงินกูก็เลือกถึงให้พรรคอื่นไม่ให้จ่ายเงินกูก็ไม่เลือกมันก็มีมันมีคือมันห้ามไม่ได้ อันนี้มันเป็นรูปแบบการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราปกครองในรูปแบบนะฮะกษัตริย์เป็นประมุขนะครับไม่ใช่เสรีประชาธิปไตย ไม่ใช่รูปแบบประธานาธิบดีเราก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยมีอำนาจสูงสุดในการเลือก ดังนั้นวันนี้ ผมภูมิใจครับวันนี้ผมเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเด็กเลี้ยงควายนะครับนะฮะอยู่แถวชายทุ่ง บ้านยากจนที่สุดในหมู่บ้าน พ่อยากจนนะครับ แม่ยากจนสองคนยากจนมาเจอกันยิ่งยากจนเข้าไปอีก ผมเกิดเป็นคนโต ลำบาก คนแค้นนะแลนแค้นเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เกิดมาบนสภาวะที่ประเทศไทยนั้น ประสบปัญหาสภาวะจิตทางการเงิน และก็การพัฒนายังไม่พัฒนา ก็ดิ้นรนขนขวายครับเลี้ยงควายครับนะฮะเลี้ยงควายเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นชาวนาแม่เป็นชาวนาก็มีความผูกพันกับควายทุกวันนี้นะถึงมาเป็นทนายความ มาเป็นนักกฎหมายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทศก็ถือว่าชีวิตนั้นไม่ได้ด้อยค่าหรอกครับเพียงแต่ว่าเราจะมีค่าหรือไม่มีค่ามันอยู่ที่ใจของเรา เรารู้ดีว่าเราดีหรือไม่ดีเหมือนกันครับวันนี้ผมไม่เคยเสียใจเลย หลายคนว่าเสียใจหลายคนโทรมาต่อว่าด่าผม ผมบอกว่าทำไมต้องเสียใจด้วย ก็เพื่อนเป็นน่ะที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของกลุ่มพรรคเล็ก เป็นผู้เชี่ยวชาญกลุ่มพรรคเล็กเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายกลุ่มสสสร้างความปั่นป่วนให้ชาติมันสร้างยังไงอ่ะ ถามว่าตัวคุณเองอ่ะที่มาต่อว่าผมเนี่ยคุณดีพอหรือยัง คุณทำอะไรให้ชาติหรือยัง ผมทำนะฮะตื่นเช้าขึ้นมาผมบอกเลยว่าผมต้องทำอะไรให้ชาติบ้านเมือง นั่นคือการให้ความรู้ด้านกฎหมายกับประชาชน ประชาชนเดือดร้อนปรึกษาผมได้ทุกคนครับไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามเราก็ให้ความรู้ ก็พยายามที่เอาเวลาส่วนหนึ่งของตัวเองเนี่ยครับออกมาเผยแพร่ นะด้านกฎหมายให้ความรู้กับประชาชน ใครจะมองเห็นค่าหรือไม่เป็นเรื่องของเขาแต่เรามีจิตใจมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ตนเองในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมก็ถามว่าแล้วผมผิดตรงไหนอะ ที่ออกมาไลฟ์สดออกมาให้ความรู้ออกไปช่วยเหลือน้องประชาชนขับรถไปหาประชาชนบางคนนัดผมจากที่อยู่สมุทรปราการมาเจอผมที่ ศูนย์ราชการเขาเรียกลงคนขวามา มาเพื่อนั่งคุยกินกาแฟกันและให้ความรู้ด้านกฎหมายเขาให้คำปรึกษาด้านคดีเขาเสียเวลาไป สามสี่ ชั่วโมงเรายินดี ไม่คิดตังค์นี่คือผมทำได้ณเวลานี้จุดนี้ก็คือตรงนี้ ใครที่เดือดร้อน ปัญหาด้านกฎหมายผมก็ช่วย นะฮะการเงินนี้ผมก็ให้คำแนะนำ นะฮะอะไรที่มันช่วยได้เราก็ช่วยนั่นคืองานของเรา หลักๆคือตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น ก็คือมีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาสสนะครับสสปรึกษาเรื่องอะไรเราก็ให้คำปรึกษา เราก็ให้คำแนะนำประชาชน เราทำตัวให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ทำตัวให้เกิดประโยชน์กับสังคมบ้านเมือง นะครับการเมืองถ้าพี่น้องไม่เข้าใจไม่ลึกซึ้งมันไม่รู้หรอกครับผมถามว่าสสแต่ละคนในสภาทำไมผมจะไม่รู้ ผมอยู่การเมืองมายี่สิบสองปีอะไม่ว่าฝั่งฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยไล่ชื่อมารู้กันทั้งนั้น รู้ลึกตื้นบางหนาด้วยว่าแต่ละคนนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไรแต่เราไม่พูด มันเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวของเขามันเป็นความลับส่วนตัวของเขาเราไม่มีพูด ฉากหน้าอาจจะพูดดูดีฉากหลังอาจจะเวอะหวะ ฉ้อราษฎร์บังหลวง คดโกงมันก็เป็นไปได้งั้นแต่เรามีหน้าที่ในการที่จะไปประจานใคร เหมือนกันครับวันนี้ผมบอกเลยว่ากลุ่มพรรคเล็ก ก็มีหัวจิตหัวใจ ผมก็ทำหน้าที่ปกป้องถ้าพรรคการเมืองไหนหรือบุคคลใดมาทำให้พรรคเล็กเสียหายผมต้องตอบโต้กับสาสมเหมือนกัน อย่าลืมว่าการเมืองมันมีพวกพ้องทั้งนั้น ในเนื้อในตัวของคุณนั้นพรรคคุณนั้นอาจจะมีคนของผมเอาข้อมูลที่เป็นเอกสารและเป็นความลับคลิปต่างๆนะที่สามารถยื่นยุบพรรคคุณได้ มาให้ผมยึดถือไว้ก็ได้ การเมืองคืออะไรครับ การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เรื่องจริงนะฮะ ดังนั้นผมบอกเลยว่าวันนี้อย่าข่มขู่กันนะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บอกว่ามีลายหลุดผมชี้แจงอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ที่บอกว่ามีการรับเงินหนึ่งแสนนะมีคนคนหนึ่งช่วยงานสสในกลุ่มพรรคเล็ก คือเป็นกรณีที่ว่าเขายืมเงินกัน เร็วๆนี่แหละครับไม่นานนะยืมเงินนะฮะ หนึ่งแสนบาท ก็แค่นั้นยืมคือยืมขอคือขอ ไอ้ส่วนที่ไปลงชื่อนะฮะในการเข้าประชุมร่วมประชุมกับผู้หลักผู้ใหญ่ของกลุ่มพรรคพลังประชารัฐนั้นนะไม่เอ่ยชื่อนะครับ ก็เขาประชุมกัน ทุกครั้งก็ลงชื่อเขาร่วมประชุม ก็มีการจ่ายเงินค่าน้ำมันนะ เดินทางกลับคนละ สองพัน บาทมันจะผิดตรงไหนอะนะฮะถ้าคุณแน่จริงก็ไปยื่นปปช นะเราพร้อมแก้ต่างเรามีหลักฐานแก้ต่างได้หมดอยู่แล้ว เพียงแต่เป็นการตีข่าวประโคมข่าว วันนี้กลุ่มชุมชนส ก็มีเอกสิทธิ์ในการที่จะใช้สิทธิ์โหวตไว้วางใจใคร นะฮะแม้ผมเนี่ย นะเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายกลุ่ม ชุมชนสแบบลอยๆไม่ได้เอกภาพมากมายแต่ผมก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาผมก็คุยเฉพาะส่วนที่ผม ดูแลไม่ว่าอาพิเชษนะฮะท่านพิเชษ พิรวิทย์ธนาเทพมันก็เป็นเรื่องที่เราคุยกัน นะฮะเขาจะโหวตให้ใครก็เรื่องของเขาแต่บางคนที่มันฐานชัดเจนผมก็บอกสสเอน้องเอพิรวิทย์ว่าเฮ้ยคนนี้ไม่เอานะ ต้องคว่ำนะ เพราะว่ามันชัดเจนเราก็ต้องชัดเจนเราก็ต้องโหวตสวนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยถูกมองทุกคนมองกันว่าได้ผลประโยชน์ผมถามหน่อยว่าวันนี้ พรรคการเมืองอ่ะพรรคไหนไม่มีประโยชน์ ผมมีหลักฐานนะแม้ทั้งฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลเนี่ยก็รับเงินเหมือนกัน มีผู้ครอบงำพรรคจ่ายเงินรายเดือนเดือนละสองแสนผมก็รู้ ทำไมถึงรู้รู้เพราะอะไรครับ ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ ก็พี่ชายพรรคพวกเพื่อนฝูงอ่ะเป็นสสอยู่พรรคนั้น กินข้าวกันกินเหล้ากัน มันก็รู้ก็บอกทั้งหมดเอ้ยวันนี้กูได้มาสองแสน เขาจ่าย คือจริงพี่น้องประชาชนครับเงินเดือน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยนั้นถูกมาก ผมบอกเลยว่า เจ็ดหมื่น บาทเนี่ย นะครับมันไม่พอใช้หรอกครับ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีงานมากมาย ในการที่ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ถ้าหากให้เหมาะสมนะครับก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยน ใครไม่เป็นนักการเมืองไม่รู้หรอกครับลองเข้ามาเป็นวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องรู้ไหมครับว่าผมจ่ายตังค์ไป สามพัน บาทแล้ว อันนี้ไม่ใช่สสนะครับในนามประธาน ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย พรรคการเมืองในนามผู้เชี่ยวชาญ ชาวบ้านเดือดร้อน ตายครับ ตายเราก็ต้องเอาพวงหรีดไปพวงหรีดก็ห้าร้อยแล้ว และเราก็ต้องอะไรอีกครับใส่ซองนี่ถูกแล้วฮะห้าร้อยบาท สามงานแล้วตื่นมานี่สามพันแล้วครับต้องตื่นเช้าโอนตังโอนตัง โอนตังอย่างแรกก็ต้องให้ใครครับ ร้านดอกไม้ อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องฝากเขาเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ เราก็เอาพวงหรีดเราไป พร้อมกับซองต้องโอนให้ร้านดอกไม้ หนึ่งพัน บาท ห้าร้อยบาทแรกก็คือค่า ดอกไม้ค่าพวงหรีดอีกห้าร้อยบาทก็คือเงินใส่ซอง ถ้าเราไม่ทำไม่ได้ครับ นักการเมืองต้องทำผมต้องทำนี่ผมอยู่ศรีสะเกษผมยังทำเลย ผมปรารถนาว่าจะไปลงสมัครรับเลือกตั้งที่บึงกาฬ บึงกาฬบึงกาฬบ้านเกิดผมเสียชีวิตพ่อผมก็ต้องไป ผมพ่อผมแก่แล้วน้องชายตำรวจไม่ต้องไปเดี๋ยวผมจะไปบอกว่าเราใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปแสวงหาทางการเมืองให้พี่ชายผมก็ใช้บริการร้านดอกไม้ วันนี้ตายสองงาน สองพันละศรีสะเกษอีกงานหนึ่งหนึ่งพันละสามพันแล้วตื่นเช้าขึ้นมา เราต้องทำครับ บอกว่าทำทำไมไม่ทำแล้วเราจะเป็นตัวแทนหรือผู้แทนประชาชนได้เลยครับ ส่วนประชาชนจะเลือกหรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับประชาชน ถ้ามองเห็นว่าเออบุญถาวรมีบุคลิกท่าทางเหมาะสมก็เลือกเพราะแค่นั้นเราทำไปเนี่ยไม่ได้หวังผลตอบแทน เพียงแค่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้ให้เป็นเกียรติกับ คนตายในงานศพ ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญสส ตำแหน่งประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมือง เห็นไหมฮะมันใช้เงินทั้งนั้นแหละครับวันหนึ่งถ้าวันละ สามพัน สิบวันก็ สามหมื่น เดือนหนึ่ง เก้าหมื่นเลยครับ อันนี้ถ้าไปงานเองใส่ซองห้าร้อยดูไม่ดีนะฮะ ตรงๆนะครับต้องพันหนึ่งครับ ผมไปก็งานละพันถ้าผมอยู่นะผมไม่อยู่ก็ให้ห้าร้อย ถ้าสองร้อยมันไม่ได้ อันนี้คือเรื่องจริง นะฮะก็บอกว่าถ้าคุณอยากทำการเมืองคุณต้องสร้างความดีไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะ ร้อยล้านพันล้านในบัญชีแล้วมาดูถูกดูแคลนสสด้วยกันเนี่ยผมไม่เอาก็ฝากถึงบางคนนะเป็นอดีตรัฐมนตรีหรือว่าก็ช่างเราก็มีศักดิ์ศรีของเรา คนเราเนี่ยครับเกิดมามีร่างกายมี หน้ามีตามีมือมีเท้าไม่เคยกลัวใครหรอกครับ นะไอ้เรื่องนักเลงอ่ะนักเลงทุกคนแหละครับผมก็มีพวกคุณมีพวกผมมีหลักฐานคุณก็มีหลักฐานถ้าหากว่าต้องแต่งงานแตกหักกันก็ก็ทำ ก็มีอะไร นะฮะทุกพรรคการเมืองมีพวกทั้งนั้นนะครับแม้ผมเองก็มีพวกพวกมีทุกระบบอ่ะแต่เราจะบอกว่าใช้พวกหรือไม่ ตำรวจก็มีทหารก็มี อัยการพิพากษามีหมดนะครับ นักเลงก็มีโจรก็มีเพราะอะไรครับนั่นคือพวก ส่วนว่าเราจะใช้พวกรูปแบบที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเท่านั้นแต่ผมเป็นนักกฎหมาย ก็ต้องทำดี คิดดีพูดดีทำดีนั่นคือหลักวันนี้ก็ต้องพอนี่ก่อนนะครับต้องเดินทางเข้าสภา ไปให้กำลังใจน้องๆสสกลุ่มสิบหกและพี่ๆกลุ่มสิบหกก็ไปกินกาแฟกันก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับการที่เราเลือกใครก็ตามเป็นสิทธิ์ของเรา อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยก็ฝากพี่น้องใช้สิทธิ์ ใช้เสียงในการเลือกตั้ง ผู้แทนไม่ตัวแทนนะครับเรียกผู้แทนประชาชน วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายในฐานะประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายกลุ่มสส ต้องขอยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนจากกันก็ให้ระวังนะครับพี่น้องช่วงนี้ฤดูฝนไปไหนมาไหนก็พกร่มแล้วก็พยายามอย่าตากฝนนะครับตากฝนก็ต้องรีบอาบน้ำทำร่างกายให้ แห้งตัวเร็วๆเพราะผมเจอตัวเอง นะตากฝนแล้วไม่ได้อาบน้ำทันทีนี่เป็นหวัดเลยครับยังเป็นหวัดอยู่ก็ฝากพี่น้องไว้เป็นห่วงเป็นใยทุกคนวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้สวัสดีครับ